เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้กับวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้อง ทั้งหมดก็มีอยู่14อาจารย์14สำนัก พี่น้องเฮาก็เตรียมสมุดดินสอไว้จดเด้อ ว่ามันเด่นตัวใด มาเริ่มกันเลยเพราะการเสียเวลาพี่น้องเฮา มาเริ่มจากอาจารย์สลองพี่น้อง อาจารย์สลองนี่เพิ่นให้วิ่งรูดบนล่างนี่4กับ6เพิ่นให้เน้นที่4นะพี่น้อง ส่วนจับคู่นี่ก็หลัก4นี่ก็คือ48 46 41นี่ เป็นตัวเน้นนะพี่น้องนี่ตัววงกลมเป็นตัวเน้น68 62 63เป็นตัวร่อง ส่วนเลข3ตัวตัวเน้นของเพิ่นนี่คือ148ตัวร่องคือ446พี่น้อง อันนี้คือของอาจารย์สลองพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักถ้าชอบตัวใดเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก เลขมันก็หลายตัวเนาะพี่น้องมันก็บ่ตรงกันเด้ นี่คือของสร้างคมนี่ก็ให้8กับ9เห็นบ่ ให้8กับ9เลขติดเลขวิ่นเพิ่นก็2 3 4นี่ เลขวิ่งบนล่างของเพิ่นบนล่างไปกลับด้วยของสร้างคม เพิ่นก็ให้8กับ9เพิ่นก็ เน้นที่8นี่ ส่วนจับคู่นี่ก็82 83 84นี่92 93 94เพิ่นวงกลมให้82 92เพิ่นวงกลมผิดที่จริงแล้วเพิ่นก็ มัก2ตัวนี่เพิ่นว่า เพิ่นวงผิดได้อพี่น้อง ตัวเพิ่นมักนี่ก็คือ83กับ93นี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเน้นติด8เด้ เลข3ตัว483 692เลขฟันนี่074พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาของสร้างคม ต่อมาปูขอนแก่น ปูขอนแก่นเลขติดเลขวิ่นนี่1 2 6 7 8ปูให้วิ่ง1กับ2เน้นที่2จับคู่ก็คือ26 27 28 16 17 18ปูเน้น28 18เด้อพี่น้องเด้อ เลข3ตัวนี่ก็428 518พี่น้องเราก็แคปหน้าจอเอา ขั้นจดบ่ทันก็ได้ เอาต่อมา เพชรพารวยตำลาวเลขวิ่งก็คือ 90345 วิ่งให้วิ่ง 9 กับ 0 เน้นที่ 0 ส่วนจับคู่ก็คือ 03 04 05 93 94 95 ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือ 04 กับ 93 เลข 3 ตัวนี่ 704 693 ปูโคราชนี่ให้5 กับ 6 เน้น 6 รอง 5 จับคู่ 50 60 70 51 61 71 52 62 72 ปูเน้นติด 6 พี่น้อง 60 61 62 ก็จะลืมบนล่างไปกลับได้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ ของยายโน่ง ยายโน่งนี่ให้เลขเด่นบนล่างนี่ 735 ส่วนจับคู่นี่ก็ 17 47 14 53 43 59 52 51 45 กันเบิ้ลนี่ 55 44 แล้วก็ 57 ตัวเน้นคือ 14 59 52 51ได้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น ของเซียนมืด เลขติดเลขวิน 6 กับ 5 1 2 3 วิ่งบนล่างนี่ก็ 6 กับ 5 เน้น 5 ส่วนจับคู่ก็ 51 52 53 61 62 63 เน้น 53 กับ 62 เลข 3 ตัวนี่ 753 862 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นก็คือ 53 กับ 62 นี่คือของเซียนมืด เอาเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ 5 กับ 6 เน้น 6 ส่วนจับคู่นี่ก็ 68 65 69 53 52 แล้วก็ 32 เพิ่นก็เน้นใน 68 กับ 52 เลข 3 ตัวนี่ 552 853เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือของเซียนผาสุกพี่น้อง เพิ่นก็เน้นใน 68 กับ 52 ละตัววงกลมละพี่น้อง ตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นก็เน้นติด 5 ติด 6 คือกัน ฮะ ต่อมาเซียนเขมราฐ เซียนเขมราฐนี่เลขติดเลขวินเพิ่นนี่ 3 4 5 เพิ่นเน้น 4 กับ 5 เพิ่นจับคู่นี่ก็คือ 38 48 39 59 ดับบนล่างเด้อพี่น้อง 70 07 80 08 ถ้าพี่น้องมักกะเบาๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่มาหลายงวดล่ะ เพิ่นก็อยู่มาห้าหกงวดล่ะ เลขดับเพิ่น ถ้าพี่น้องมัก 07 08 กะเบาๆ จักหน่อย อันนี้พ่อสวัสดิ์งวดเบิ่งหนึ่งก็เข้าบนล่างนี่พี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 6 เพิ่นเน้น 6 ส่วนจับคู่นี่ก็ชุดเด่นนี่พี่น้องนี่ สี่คู่นี่ 60 64 65 69 นี่เป็นตัวเด่น อันนี้ข้างล่างนี่สิเป็นตัวรอง 51 52 53 58 นี่เป็นตัวรอง เลขบ่มานำกันนี่ 9 0 4 5 บ่มานำกัน เลขไม่มาด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ 04 ก็บ่มานำกันตัวนี้ ปู่ 07 ปู่ 07 นี่ให้วิ่ง 8 กับ 9 เน้น 8 82 92 02 83 93 03 84 94 04 ปู่เน้นติด 8 82 83 84 นี่ของปู่ ปู่ 07 เด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาอาจารย์ไก่ ของอาจารย์ไก่นี่บนล่างกับ 9 กับ 7 เน้นที่ 9 91 93 94 95 96 71 73 74 76 เพิ่นก็มา ปู่ก็มาเน้นให้ โอ้ย ปู่ว่าซั่น ขอโทษขออภัยพี่น้อง อาจารย์ไก่เพิ่นมาเน้นให้ 91 93 กับ 76 เด้อพี่น้องเด้อ ออกคัน 57 แล้วสิมาออก 76 บ่ เลขสามตัวนี่คือ 091 193 176 เด้อพี่น้อง ต่อมานี่เลขมีที่มา เลขมีที่มานี่ให้ 5 กับ 4 เน้น 5 52 53 56 58 59 เอา 52 53 56 58 59 42 46 48 49 เน้น 59 46 เลขสามตัวนี่ 359 046 ว่าสิเปิดเบิ่ง หยุดสะงักว่าสิเปิดเบิ่งของอันอาจารย์ไก่ อ๋อ ว่าเลขมันชนกันบ่แม่น อาจารย์ไก่บ่มี มีฮอด 91 92 เอ้ย 91 93 94 เออ 95 มีอยู่ตัว โอ้โต โอ้ มันหยุดสะงักว่าเลข ว่ามันสิตรงกันกับอาจารย์ไก่ โอ้ คนละบ่ตรงเนาะพี่น้องเนาะ ตรงแต่ 59 95 นี่ ตรงแต่เลข 5995 กับ 4994 เนาะ เปรียบเทียบใส่กัน อาจารย์ไก่กับเลขมีที่มา ตรงกันสองคู่ สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด เซียนหยวน เซียนหยวนมื้อหนึ่งเข้าตกกลับเด้พี่น้อง เลขออก 57 ของเซียนหยวนเป็น 75 เฮางวดนี้ก็ยังมี 75 อีกตัวนี้ วิ่ง 5 กับ 8 จับคู่กัน 15 24 27 75 52 53 62 86 95 82 ตัวกันนี่ก็ 64 94 เพิ่นเน้นในห้าคู่ได้อพี่น้อง 15 62 82 53 95 เซียนหยวนเพิ่นเน้นในห้าคู่ได้อพี่น้อง หลายคู่ก็จริง แต่เพิ่นเน้นให้แค่ห้าคู่หนึ่ง ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็จัดเอาแต่ตัวเพิ่นเน้นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางลาวพัฒนา มื้อแลงนี่ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม